สวัสดีครับผมอายุธาครับผมวันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนอ1คันนะครับผมรถคันนี้เป็นรถของเพื่อนผมเองและผมได้เอามาดูแลต่อ พร้อม จัดแต่ง อยู่ช่วงหนึ่งนะครับเอามาใช้งานอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็จัดแต่งจัดซิ่งแบบให้แบบ เต็ม steam เลยนะครับผมสำหรับสาย EK นะครับผมคันนี้นะครับกับ Honda Civic EK ตัว REV หรือปี 2000 ท้ายข้าวโพดเรียบร้อยแล้วนะครับตัวรถนะครับทำสีแดงนะครับผมแดงแบบแดงแก้วเพิ่งทำสีมาใหม่ได้ไม่นานนะครับผมก่อนหน้านี้ทำสีแดงเหมือนกันแต่ทำสีนอกในเลยนะครับผม จัดก่อนขายจัดเก็บอาบน้ำให้อีกหนึ่งรอบนะครับผม รถคันนี้นะครับเป็น Honda Civic EK นะครับวางเครื่องใหม่ให้ด้วยพร้อม Overhaul เรียบร้อยนะครับผมเครื่องใหม่ที่วางเป็นเครื่อง D15B 3 Stage Tech 2 ลูกเครื่องจากเชียงกงนะครับผม นี่นะฮะ พร้อม overhaul ให้ใหม่เปลี่ยนซีลต่างๆให้ใหม่เรียบร้อยนะครับผมเอาไปก็สามารถใช้งานกันได้เลยนะครับผมคันนี้นะครับเป็นรถสีแดงของแต่งมีเพียบเลยนะครับทั้งเบาะซิ่งคู่หนึ่งนะครับห้องเครื่องเก็บโล่งเดินเลสทั้งคันนะครับผมย้ายแบตไว้ด้านหลังใส่ปั๊ม power นะครับจัดทรงลงล้อมาให้อย่างดีกับพร้อมกับยาง R1R ตามสไตล์รถซิ่งแบบมีรสนิยมนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกัน ภายในนะครับผมเบาะหลังเป็นเบาะเดิมจากโรงงานนะครับผมเบาะหน้าเป็นเบาะซิ่งนะครับฝั่งคนขับเป็นเบาะ bucket seat หลังแข็งนะครับผมตามสไตล์รถซิ่งเบาะ ด้านข้างเป็นเบาะ Recaro SR3 นะครับผม นี่นะฮะ สวยงามนะครับวางเกียร์ธรรมดาให้นะครับผมสีเป็นสีดำแดงนะครับลงเล่มเรียบร้อยหมดแล้วเครื่องลงเล่มเรียบร้อยหมดแล้วทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวให้ตากล้องมา ดูนะครับผม ภายในก็อย่างนี้นะครับพวงมาลัยเป็นโมโม่นะครับเรือนไมล์ ทำเป็นแบบ G-Shock ตามสไตล์ EK นะครับผม นี่นะฮะ Honda Civic EK นะครับเป็นรถที่ได้รับความนิยมและยอดเยี่ยมที่สุดนะครับของวัยรุ่นไทยนะครับผมซื้อตั้งแต่ยุคนู้นยันยุคนี้ไม่มีตกยุคราคาไม่มีตกนะครับผมนี่นะฮะด้านท้ายก็ไม่เคยจอดติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับผมคันนี้วางเครื่องเรียบร้อยจูน E20 นะครับสามารถใช้ E20 ได้สบายๆนะครับนี่นะฮะม้า100 กว่าตัวนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ นี่นะฮะ ห้องเครื่องนะครับมีการเก็บโล่งนะครับย้ายฟิวไว้ข้างใน รถนะครับย้ายแบตไว้ท้ายรถนะครับตามสไตล์ของอเมริกานะครับผมพร้อมอุดรูต่างๆนะครับเฉพาะค่าทำห้องเครื่องไปนะครับเก็บสีไปมากกว่า 40,000 บาทวางเครื่องใหม่มากกว่า 40,000 บาทนะครับและกระจุกกระจิกอีกมากมายนะครับผมนี่นะฮะฝานะครับก็สั่งพ่นนะครับตามสไตล์แบบอเมริกานะครับผมนี่นะฮะอันนี้คือผมจัดการทำเองหมดทุกอย่างนะครับผม นี่นะฮะ ใครที่อยากได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็ไปลองขับกันดีกว่านะครับผมนี่ครับเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์จากข้างนอกก่อนนะครับ ลองสตาร์ทให้ฟังนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ภายนอกของด้วยท่อเหล็กทั้งคันมี header นะครับปลายเป็น Spoon นะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวเราไปทดลองขับกัน ภายในแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ ช่วงล่างเก็บงานหมดแล้วเซ็ตอย่างดีเอาไปก็พร้อมใช้งานกันเลยนะครับ ออกงานเที่ยว meeting กับเพื่อนได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวอายนะครับ เพราะว่ารถเราทำสไตล์ Civic EK ที่คนเขาเล่นกันนะครับผมนี่นะฮะคือเก็บห้องเครื่องโล่งจัดทรงลงล้อมาอย่างดีนะครับ วางเครื่องแท็ก พร้อมซิ่งพร้อมแซกนะครับผมเดินเลสทั้งเส้นเก็บห้องเครื่องโล่งนะครับ แล้วก็จัดทรงลงล้อนะครับทำสีใส่ Kevlar ฝากระโปรง Kevlar กระจกเป็นของ Spoon นะครับผมนี่นะฮะใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ ตัวรถอยู่พุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพปริมณฑลผมส่งให้ฟรีนะครับผมต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนนะครับ หรือส่งเป็นเทรลเลอร์ Honda Civic EK คันนี้นะครับผมเป็นรถที่ยอดนิยมมาก และผมเปิดราคาให้เบาๆแสนต้นๆเท่านั้นแสนต้นๆเท่านั้น เพราะว่าถ้าคุณเอาไปทำเอง เกินราคาแน่นอนเลยครับ เฉพาะเก็บห้องเครื่องก็ต้องมี 30,000 บาท เดินเสร็จเลททั้งเส้นก็ต้องมีหลักหมื่นบาท วางเครื่องใหม่ก็ต้องมีหลัก 40,000 บาท ใส่จัดทรงลงล้อพร้อมยางก็ต้องมีมากกว่า 20,000 บาท โดยรวม เบ็ดเสร็จทำไปนะครับ ที่ทำเล่นกันเองอะรวมตัวรถมากกว่า 200,000 บาท คุณไปซื้อรถราคา 4-50,000 มา คุณไปวางเครื่องใหม่ คุณก็ต้องเพิ่มเงินอีกเกือบครึ่งแสน คุณไปเก็บห้องเครื่องพร้อมทำสีต้องมีมากกว่า 3-4 หมื่นบาทอยู่แล้วนะครับผมนี่นะฮะใครที่อยากหาขับขี่ใช้งานนะครับ ไม่ได้เฉพาะเอาไว้ซิ่งอย่างเดียวนะครับ สามารถใช้เป็น daily use นะครับ ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับผม นี่นะฮะเดี๋ยวเราจะไปทดลอง ขับให้ดูนะครับว่า อัตรากำลัง รถ feeling เป็นยังไงนะครับ นี่นะครับผม ทดลองขับให้ดูเบาๆนะครับ ไม่ได้อะไรมากนะครับ มีกล่องก็เป็นแบบ จูนของลอมนะครับ เป็น P08 ก็มีแบบตัดเบิ้ลเบิ้ลเหมือนกันนะครับผม นี่นะฮะ ทดลองให้ดูเป็นแบบ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มน้ำจิ้มนะครับ นี่นะฮะใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ Honda Civic EK คุณได้ไปไม่อายเพื่อนแน่นอนเหมาะกับการลงทุนคุ้มค่าอนาคตมีราคาและราคาก็ไม่ต่ำไปมากกว่านี้นะครับ จัดไปครับ 0814952929 0814952929 IZE Used Car การันตี เพราะว่าเป็นรถที่ตัวเองได้ ตั้งได้ปั้นเองและได้ใช้เองครับผม ขอบคุณครับ